ครับ สวัสดีครับ คิวนะครับจากร้านครัวซองครัวใจนะครับ ช่วงแรกที่ รู้นะครับว่าสิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารัก ภาค2เนาะกำลัง จะถ่ายทำกันกำลังจะเกิดโปรเจกต์นี้ขึ้นก็ ตื่นเต้นมากครับ เพราะว่าผมก็โตมากับหนังเรื่องนี้เลยเนาะ ก็ถ้าให้พูดถึงความรักเนาะก็จริงๆความรักหลายๆคนคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ยากมากนะครับ แต่ มันก็เหมือนแบบเบเกอรี่ของผมครับตัวหนึ่งที่ทุกคนคิดว่ามันทำยากมากๆนะก็คือครัวซองครับ แต่มันไม่ได้ยากแล้วเนาะทุกวันนี้ครับ เพราะทุกอย่างมันง่ายไปหมดด้วยเทคโนโลยีต่างๆ เหมือนความรักครับถ้าเราพยายามถ้าเราหมั่นดูแลเอาใจใส่นะมันก็จะทำให้ เกิด ความรักอย่างสมบูรณ์ครับเหมือนตัวครัวซองผมที่มีจำหน่ายตอนนี้ครับที่เป็นครัวซองแบบแช่แข็งครับ ก็สามารถให้ แฟนๆนะเพื่อนๆสามารถเอาไปอบทานได้เลยง่ายๆครับไม่ต้องพรูฟถึง 3-4 ชั่วโมงครับ ก็ทุกอย่างมันดูง่ายไปหมดแล้ว แล้วก็รู้สึก ดีใจมากที่ได้เป็น ส่วนหนึ่งของหนังเนาะเราได้ ทำขนมไปให้พี่ๆทีมงานได้ทานครับ จริงๆแล้วเราจะมีสิทธิประโยชน์เนาะสำหรับคนที่ พี่ๆเพื่อนๆที่โตมากับหนังเหมือนผมเนี่ยกลับมาซื้อครัวซองครัวใจครับ เราจะมีสิทธิประโยชน์อยากให้ติดตามผ่าน แฟนเพจเนาะครัวซองครัวใจ หรือเพจสิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารัก2ครับ ก็ติดตามได้2ช่องทางเลยครับ ผมว่า ผมก็ มีโปรโมชั่นแบบแน่นๆให้กับครับ เพราะว่าอยากดูหนังเรื่องนี้มากครับ อยากดูเหมือนผมไหมครับ เนาะเราติดตามกันได้เลยครับ